โอ้ยเห็ดปวกพี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะ เห็ดปวกเห็ดปวก งูเห็ดปวกแล้วพุ่น โอ้เฒ่าบ่ล่ะ เก็บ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  ยังจะต้นเนาะ มากรีดยางพี่น้องพ่อเห็ดปวก แต่ว่าอยากเฒ่าแน่แล้วล่ะบานเบิดละ
โอ้
เมื่อวานเนี่ยไปกรีดอีกสวนหนึ่งก็เลยบ่ได้มาสวนนี่ ก็เลยบ่เห็น แต่แม่นเมื่อวานเนี่ยพอดีเลยเด้เนาะพี่น้องเนาะ ได้แกงน้อยนึงนี่แหละ ส่วนมากมันเน่าแล้วออกหลายอยู่แต่มันเน่าแล้วพี่น้อง เมื่อวานเนี่ยบ่ได้มาสวนไปกรีดอีกสวนหนึ่งก็เลยบ่ได้มาสวนนี่ เลยบ่เห็น นี่เลยพี่น้องหลายอยู่เด้
มันดันกับปูบ่ได้
หลายอยู่เด้นี่ นี่มีแต่เห็ดเด้นี่ โอ้เห็ดปวกออกแล้ว เห็ดปวกยังบูแบบนี้ ดอกไงอยู่เด้ นี่เด้พี่น้องหลายอยู่ เสียดายแต่มันบานเนาะพี่น้องเนาะ กันพ่อเมื่อวานนี่โอ้ยสุดยอดเลยเด้นี่ แต่ว่าแกงกินได้คือเก่าหรอวะ เดี๋ยวจะรอเบิ่งอีกอยู่พี่น้อง เพื่อจะมีอีกจักหมู่
หมดไปเลย หมดไป ย่างกันทุกคน
ทั้งปวก ทั้งมดทั้งหอย <laughs> กินเห็ดปวก อยู่เลยพี่น้องพ่ออีกแล้วหมู่หนึงนี่ ตัวหมู่นี่หมู่บ่ใหญ่ นี่จากเศร้าดอกนี่มั้งนี่ นี่เด้ โอ้ได้แกงแล้วบานนี่ ซ้ำนี่ยังแกงได้บานในกระยามันเนาะพี่น้องเนาะ แกงได้คือเก่า โอ้ผู้ดอกนั่น ดอกนั่นคือไปอยู่ผู้เดียวจังสั้นวะคือเกิดดอกเดียว จนสิล่มแล้วมันเท่าไร หอยได้พี่น้องนี่เลยหอยน้อยๆนี่กินนี่ หอยมาหยาดเฮาเฮามาหยาดหอยก็บ่ฮู้ได้เฮ็ดนี่ โอ้ยกรีดยางแล้วพอดีพี่น้องเอ้ยได้เห็ดไปแกงเที่ยงละบาดนี่พอดีเที่ยง ยางเศร้าย่อยละบ่ยาง กันฝนบ่ตกก็พอดีเลย เอาเห็ดปวกไปแกงกินเที่ยงแล้วก็มาหยอดยาง ยางก็สิเศร้าย่อยพอดีเนาะพี่น้องโอ้บ่ทันได้เศร้าย่อยพี่น้องกำลังย่อยอยู่ ฝนมันตก ก็เลยได้กรีดยามมื้อเว้น ยางก็ได้ มันแดดยามใดกรีดยามนั้นแหล้วพี่น้องสั้นก็บ่ได้ยางได้ยามนี่เพราะว่าบ่รู้ว่าฝนมันสิตกยามใด แดดเปรี้ยงๆเลยครับนี่ ก็บ่ออกปานใดแล้วยางก็ได้มันร้อนอากาศมันร้อน ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องนี่ ก็สิได้โคนโปอยู่ที่โปนี่ ก็โปออกแน่ล่ะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหมู่หนึ่งพุ่น เดี๋ยวจะหารอเพิ่งอีกอยู่ ตอนบ่ายมาหยอดยางก่อน ต้องเอาเห็ดปวกมาแกงซะก่อนหิวเข่าวแล้ว เดี๋ยวพี่น้องพอได้แกงอยู่ได้เนาะ หมูเมื่อกี้นี่ได้ฮะ ได้เกือบเต็มถุงหิว ได้เกือบเต็มถุงหิว ปีนี้เกิดหลาเห็ดปวกสุปีเกิดแต่โดนเลยเด้ สุปีเกิดหลายคักปีนี้หาก็เห็นพี่น้อง นี่ละกินเทื่อแรกกินเทื่อแรกจะไปแกง เพิ่งเกิดปีนี้เกิดหลา สงสัยฝนมันเล็งโพดมันบ่แดดมันบ่เอามันเลยเกิดหลาเกิดซ่า ใส่ใส่เห็ดปวกตัวมาก่อนนี่ใส่ โอ้นี่เด้พี่น้อง พอได้แกงเที่ยงอยู่ดอกบานนี่ ได้แนวกินเที่ยงแล้ว ของแซ่บของแซ่บ ไปไปไปมากินแกงเห็ดปวกน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อุตส่าห์นะครับพี่น้องเตรียมสะดุ้ง ตึกปลาซิวมาอย่างดีเลยนี่ พอดีกินข้าวเที่ยงแล้วแล้วนะครับก็จะออกมาหยอดน้ำกรด แล้วก็จะเอา สะดุ้งด่างเขียวนี่ไปตึกปลาซิว ไปมกกินแรงบาทนี่ <laughs> ได้น้ำกินเที่ยงแล้วยังน้ำกินแรงพี่น้องบาทนี่ นี่นะครับพี่น้องบรรยากาศสวนยาง ยาวบ่พี่น้องวะ โอ้อากาศเย็นดีขนาด เสียงลมพี่น้องได้ยินบ่ แดดอยู่แต่ว่ามันบ่ฮ้อน มันลมไหม